ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทาง หุ้นสามรัฐ ของเจ๊ฟองเบียร์
วันที่ เจ็ด มกราคม สองห้าหกเก้า แนวทางหุ้นสามรัฐคืนนี้วิ่งรูดเจ็ด จ่อเจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดหก เม็ดเดียว เจ็ดแปด ชุดสามตัว สามเจ็ดแปด หกเจ็ดสอง และ สี่เจ็ดห้า
ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย เจ๊ฟองเบียร์
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ